Little Pet นะคะมีรายการค่อนข้างครบวงจรเลยทีเดียว ในส่วนแรกเลยนะคะ ชั้นที่1นะคะจะมีโซนขายของอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็จะมีเช่นอาหารนะคะ แล้วก็ของเล่นขนมเสื้อผ้าต่างๆ แล้วก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ในชั้นที่2นะคะของเราจะมีเป็นบริการ indoor นะคะ ที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นได้ แล้วก็ในส่วนที่ 3 เราจะมีเป็นโรงแรมนะคะของน้องหมา แล้วก็น้องแมว ซึ่งจะแยกชั้นกันอยู่ในชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 แล้วก็มีอาบน้ำตัดขนด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นบริการเสริมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเจ้าของสัตว์เลี้ยงไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาใช้บริการได้ด้วยตนเองนะคะ เราก็มีบริการรับส่งคิดตามระยะทางค่ะ เราคิดเสมอว่าสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะ พวกเขาคือเพื่อน คือลูก คือสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ซึ่งต้องใช้ความพิถีพิถัน ความใส่ใจในการดูแลทุกรายละเอียด อะไรที่ทำให้เขาพึงพอใจและสบายใจสูงสุดได้ เราก็ไม่ลังเลที่จะทำเลยค่ะ จริงๆ มันก็มีหลายปัจจัยนะคะ ทั้งความนุ่มนวลพิถีพิถันในการดูแล แต่ส่วนสำคัญที่หลายคนอาจมองไม่เห็นแล้วก็หลงลืมไปก็คืออากาศค่ะ อากาศเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ แต่มันส่งผลค่อนข้างมากต่อน้องๆตัวน้อย มันเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เราต้องเฟ้นหาเครื่องปรับอากาศให้ดีๆหน่อย ไม่ใช่ว่าจะติดเครื่องปรับอากาศแบบไหนก็ได้ หลังจากเทียบอยู่หลายยี่ห้อนะคะ Little Pet ของเราก็มาจบที่ Mitsubishi Heavy Duty รุ่น Kase Series นะคะ ตัวนี้อย่างแรกเลยคือเขามีการออกแบบช่องลมแบบ Jet Flow นะคะ ช่วยส่งลมไกลสูงสุด 17 เมตร โหมด High Power พลังงานสูงทำให้เย็นเร็วภายใน 15 นาที มันสามารถรักษาอุณหภูมิได้คงที่มากค่ะ เย็นสบายสม่ำเสมอ เรียกว่าอุณหภูมิไม่สวิง ซึ่งอันนี้มีผลกับอารมณ์ ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงที่เรารักนะคะ กับคนก็มีผล เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนมันมีผลทำให้หงุดหงิดนะคะ ก็ Mitsubishi Heavy Duty ตัวนี้อีกนั่นแหละค่ะ เขามีระบบ 24 Hour Ion สร้างประจุลบทำให้อากาศสดชื่น Self Clean ที่ช่วยไล่ความชื้นในคอยล์เย็น ช่วยลดกลิ่นอับ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราได้อีกด้วย มีฟิลเตอร์กำจัดฝุ่น มีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 และแผ่นกรอง Natural Solar Filter ช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ จึงเหมาะมากๆกับการมาติดตั้งที่นี่ค่ะ คือ Little Pet เราค่อนข้างจะมีบริการครบวงจรสำหรับน้องๆตัวน้อย ซึ่งรวมถึงการเป็นโรงแรมรับฝาก ในตอนที่เจ้าของต้องเดินทางด้วย เพราะฉะนั้นเครื่องปรับอากาศของเราต้องสามารถทำงานหนักต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงได้แบบไม่มีสะดุด และต้องไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจด้วย พอไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องปรับอากาศ เราก็เอาเวลาไปทุ่มเทกับน้องๆตัวน้อยได้แบบเต็มที่ ซึ่งตั้งแต่เปิดให้บริการมาเจ้าของทุกคนก็พึงพอใจกับบริการของ Little Pet มากๆค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เขาร่าเริง เขาเล่น กินได้ นอนหลับสนิท เนี่ยแสดงว่าอารมณ์เขาเป็นปกติ ไม่หงุดหงิดหรือเครียด ถ้าเพื่อนเราเครียด เนี่ยเราก็เครียดด้วยจริงไหมคะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะสำหรับ Mitsubishi Heavy Duty เครื่องนี้ ทั้งเรื่องความเย็นที่สบายสม่ำเสมอ การจัดการกลิ่นเหม็นอับ แล้วก็ยังทนเหมาะกับการใช้งานหนักๆแบบที่นี่ แล้วเขายังรับประกัน 5 ปีทุกชิ้นส่วนอีกด้วย ซึ่งเราคิดว่าเราเลือกไม่ผิด มันไม่สร้างความกังวล และช่วยให้เราได้เอาเวลาไปจัดการกับเรื่องอื่นๆ ได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ มันดีมากเลยนะคะ ความเย็นเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอ ค่อนข้างที่จะเย็นเร็วนะคะ กลิ่นอับชื้นเนี่ยช่วงนี้ก็คือไม่มีเลยค่ะ ค่อนข้างจะทนนะคะ เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรเลย เครื่องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย ซึ่งอันนี้แนะนำเลยค่ะ ให้ใช้ตัวนี้ ค่ะร้าน Little Pet นะคะ ตั้งอยู่ถนนสุขุมวิท 77 นะคะ อยู่ระหว่างอ่อนนุช 30 ถึง 32 นะคะ ค่ะ บริการของเราก็มีค่อนข้างครบวงจร จะมีทั้งในส่วนอาบน้ำตัดขน ฝากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็มีสนาม indoor ไว้ให้น้องๆวิ่งเล่น มีรถรับส่งนะคะสำหรับใครที่ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยตนเอง ช่องทางติดต่อนะคะ ก็จะมีทาง Facebook นะคะ ในเพจชื่อว่า Little Pet นะคะ สามารถเข้าไปดูรีวิว หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดอย่างอื่นได้นะคะ พร้อมทั้งเรามี Instagram นะคะ Little Pet BKK ค่ะ